เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ช่อง GET OUT อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะเป็นเอ่อทางด้านของโต๊ะหนังสือนะเออหลายคนคงอาจสงสัยว่านี่อะไรครับเนี่ยปกติเชนผมแค่แบบเล่นเกม live stream อะไรอย่างนี้แต่ว่าเราจะมาเปิดประสบการณ์แปลกนะคือรายการใหม่ของเรานะเออรายการใหม่ช่อง GET OUT จะไม่มีแค่เกมแบบ live stream ธรรมดาแล้วนะ นี่ผมลงทุนมากกับรายการนี้นะทั้งซื้อเนี่ยทั้งซื้อไฟโต๊ะ เออไมค์หูฟังเอ้ยหูฟังไม่ได้ซื้อหูฟังมีอยู่แล้วไมค์นู่นนั่นนี่โอ้เยอะนะครับผมนะลงทุนมากกับรายการนี้เพราะคิดว่าตัวเองน่าจะได้มาบ่อยไม่ ไม่บ่อยสิ อาจจะได้มาไม่บ่อยนะมันแล้วแต่กำลังทรัพย์ เออเวลาในการอ่านหนังสือการ์ตูนผมนะเออผมจะไม่ได้ซื้อมาดองเอาไว้นะเพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือตังค์คือตังค์ไม่ค่อยมีนะนะก็อย่างที่ว่านะวันนี้จะมารีวิวหนังสือการ์ตูนนะรายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับรีวิวหนังสือการ์ตูนแล้วก็อาจจะมีแวะรีวิวอย่างอื่นด้วยนะครับโอ้แล้วแต่ว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าอย่างอื่นที่นอกจากหนังสือการ์ตูนจะมีหรือเปล่านะที่ผมอยากจะรีวิวนะแต่หลักๆนะครับผมรายการนี้จะเป็นเกี่ยวกับรีวิวหนังสือการ์ตูนก็ อี พี แรกของเราในวันนี้เรามาเปิดประเด็นด้วยเรื่องนี้เลยก็กันหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมในปกคลิปนั่นเองนะเออเราจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ครับผม เออ จอชื่อ นี่ครับผมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคที่หกหรือว่า Stone Ocean นั่นเองนะนี่เป็นงานสำเนียงกูหน้าต่อยปากมาละเออก็หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงเป็นภาคนี้นะหลายคนที่แบบเป็นแฟนโจโจ้แล้วแบบได้ยินชื่อแบบโจโจ้ Stone Ocean หลายคนแบบอีแบบอีแบบ Stone Ocean อีแบบอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลยนะว่าผมสนใจภาคนี้ตั้งแต่เห็นตั้งแต่แรกพบเลยนะนี่ คุโจโจลีนะเป็นตัวเอกของภาคนี้นะก็ผมซื้อหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้มาในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับผมนี่นี่นี่ถูกกันนะนี่ถูกกันนะเออผมไม่รู้ว่าหนังสือการ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยราคามันทรงๆนี้หรือเปล่านะเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าเป็นที่มันแพงขึ้นมาอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยมั้งเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีตีพิมพ์แล้วนะแต่ผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันเพราะไม่คิดว่าหนังสือการ์ตูนมันจะขนาดนี้นะตอนแรกนี่นี่นี่ถือว่าถูกแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะก่อนหน้านี้ไปเจอนะครับผมไปไปไปลองหาดูแม่งมีตอนนั้นมี สองพันสอง ไอ้เหี้ย สองพันสอง นะครับผมโอ้โหนี่ดีนะนี่ดีนะตอนนั้นผมเกือบสั่งแล้วเออมันมีผมไล่หาราคาเรื่อยๆนะจะหาที่ถูกที่สุดอะมี สองพันสองร้อย แล้วไล่หาไปเออมีมีมีโผล่มา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า นี่นี่คือถูกกันไหมหนึ่งพันเก้าร้อย เออแล้วพอเลื่อนไปโอ้วันนั้นเกือบจะสั่งอันนั้นแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะนี่ถ้ากูสั่งไปนี่โอ้โหคงจะร้องไห้นะถ้ามาเจอร้านนี้ที่แบบแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะเอออันนี้นะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มนะครับผมเออที่อันนี้ผมแกะแพ็คออกมาแล้วนะต้องต้องอ่านต้องอ่านเออที่จริงของมันมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแหละพอพอจะทำอะไรให้มันเรียบร้อยเนี่ยจะจัดนู่นจัดนั่นจัดนี่จะหานู่นหานั่นหานี่ก็สุดท้ายก็มาลงตัวในการอัดวันเสาร์วันนี้นะแต่ก็ไม่รู้ อัดเสร็จแล้วจะได้ลงตอนไหนนะต้องมานั่งตัดต่ออีกโอเครู้ช่วงนี้ขี้เกียจอยู่ขออภัยได้ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป มีแต่ live stream ช่วงนี้โอเค เอออันนี้ผมแกะมาแล้วนะครับเออมีถึงไอ้ที่แกะมาเนี่ยเออเก้าเอ่อเก้าเล่มนะครับ อันนี้แกะมาแล้วนะ เอออันนี้ยังไม่ได้แกะนะ เพราะผมไม่อยากแกะมาเลย เพราะว่าบ้านผมเนี่ยถ้าแม่งแกะมาแม่งฝุ่นจับแน่นอนนะผมเออแม่งไวจริงๆนะไอ้พวกฝุ่นนี้ก็ โจลีนนะโจลีนภาคนี้ผมโจลีนหน้าอันนี้แม่งน่าเกลียดชิบหายเลย ทำไมหน้ามึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ยโจลีนมึงดูคุณดูคุณดู คุณดูมาเทียบกันดิ ทำไมโจลีนกูเป็นอะไรโจลีนกูเหมือนผู้ชายเลย เออหลายคนบอกผมก็หวั่นๆอยู่นะตั้งแต่ผมอ่านผมอ่านอยู่ตอนนี้ประมาณเออผมอ่านถึงเล่มที่ อ้าวเฮียทำไมมันเรียงอย่างนี้วะเอากูอ่านถึงเล่มไหนแล้ววะเนี่ย โอ้ผมอ่านถึงเล่มอ่านถึงเล่มเจ็ดแล้วเออผมอ่านถึงเล่มเจ็ดนะตอนนี้หน้าโจลีนก็ยังถือว่าเป็นยังเป็นหญิงอยู่นะแต่เขาบอกว่าถ้าถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะเริ่มออกชายแล้วกูว่าหวั่นๆเหมือนกันนะก็ การแพ็คเนี่ยเขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะเออเขาห่อมาเขามีห่อกันกระแทกอะไรมาค่อนข้างดีอืม ก็ เขาบอกว่ามันเป็นมือหนึ่งนะอืมคงจะคงจะใช่แหล้วเนาะแต่คุณดูนะอ่าเดี๋ยวผมอันให้ดูอันนี้อ่าเดี๋ยวผมเอานี้วางลงก่อนดีกว่า นะให้ดูเล่มพวกนี้น่าจะง่ายกว่านะครับผม เออมันมีภาพอันมีอันไหนที่เด่นชัดสุดอ่ะอันนี้ คือเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มเหลืองอะนะเขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้แกะไปถ้าไม่ได้แบบปล่อยทิ้งไว้นานก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้มั้งเออเนี่ยมันจะออกส้มๆหน่อยนะ เออมันจะออกเหลืองๆส้มๆหน่อย อืมน่าจะเป็นเพราะความเก่ามากกว่าเนาะอืมแล้วก็น่าจะเป็นมือหนึ่งจริงๆนั่นแหละ ก็หนังสือมันก็นานแล้วเนาะมันไม่มีตีพิมพ์แล้วอะนะราคามันก็อาจจะค่อนข้างสูงแต่ก็แม่งเทียบกับ Steel Ball Run ไม่ได้อยู่ดีนะ Steel Ball Run นี่แม่งกูเห็นล่าสุดเนี่ย สามพันนะเป็น box set ที่มันเป็นกล่องอะเออ เฮียอยากอ่านว่ะอยากอ่านก็อยากอ่านนะไม่โคตรแพงเลยเออแล้วก็เดี๋ยวผม spoil ไว้ก่อนเลยว่านะหลังจากโจโจ้ภาคนี้ถ้าเกิดผมอ่านจบแล้วเนี่ยผมก็จะซื้อไปทางด้านของโจโจเนียมนะเป็นโจโจเนียมเออ ขึ้นโจเซฟอ่ะเออขึ้นภาคโจเซฟอ่ะ เออภาคบุรุษเสาหินอ่ะไอ้จำ Battle of Tendency อะไรนะเออนั่นแหละนั่นแหละผมอยากจะผมสนใจภาคนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าอยากจะพักผ่อนมากนะเพราะเขาบอกว่า Stand ภาคนี้แม่งเครียดแล้วต้องใช้เวลาแบบว่า ต้องแบบเขาเรียกไง Stand ภาคนี้มันคือจะเรียกว่าไงเขาบอกว่า Stand ภาคนี้มันอ่านแล้วค่อนข้างงงผมก็อ่านเล่มสองก็รู้เรื่องนะครับ แม่งก็แม่งก็เริ่มงงนะแต่ว่ามันก็เข้าใจเข้าเข้าใจแต่ว่าเข้าใจแบบในแบบงงๆหน่อยอ่ะเออ เออผมก็เลยอยากจะไปหาอ่านภาคสองเออเพราะภาคสองเนี่ยมันไม่มันมันไม่มี Stand นะยังไม่มี Stand นะผมก็สนใจเกี่ยวกับ character ของโจเซฟด้วยอยากจะลอง อ่านดูเพราะว่าภาคนั้นเขาบอกว่าดีนะผมเออก็เลยอยากอ่านนะเออรีวิวหนังสือการ์ตูนก็จะต้องรีวิวอะไรบ้างเนี่ยอ่ะเรามาดูที่ตรงนี้กันก็แล้วกันเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะที่เกิดความขัดใจสำหรับผมก็คือไอ้ตรงคุณเห็นสันตรงนี้ปะ ไม่รู้ว่าการ์ตูนเก่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะ เป็นแบบนี้กันหมดเลยหรือเปล่านะอ๋ออะไรอีกอย่างหนึ่งคุณดู สามสิบห้าบาทนะแต่ก่อน แต่ผมลองคำนวณดูแล้วในราคาพันสามมันตกเล่มละเจ็ดสิบกว่าบาทเลยอะ เฮ้ยกูเป็นคนเกิดผิดยุคอะทำไงได้ <laughs> เออนะ ก็ไอเรื่องสันตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นของโจโจ้นะเออที่ผมเห็นมานะไม่รู้มันมีทุกภาคน่าจะมีทุกภาคนั่นแหละ คือมันไอปกของมันเนี่ย ไอสันตรงของมันตรงเนี้ย มันจะเอามาต่อกันได้เว้ยอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยหนึ่งกับสองเนี่ยเออเนี่ยมันจะต่อไม่น่าโจลินถึงแม้จะต่อมาในสภาพแหว่งๆแต่ถ้า แต่ถ้าไปมองแบบเอาวางไว้ในชั้นหนังสือมองไกลๆอย่างเงี้ยก็ดูไม่ค่อยออกหรอกเออมันก็ดูว่ามันเป็นภาพต่อกันอยู่ดีนะเออ แต่บางอันเนี่ยสิ เนี่ยมันทำออกมาเนี่ยมันเกินหลายอันมากเลยนะเออมันเกินออกมาแบบ คือเขาได้แบบเขาได้ดูไหมเนี่ยเวลาแพ็คมาอันนี้หนักสุดเลยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้เลยนะผมนี่กูเรียงอะไรของกูเนี่ยเรียงโคตรมั่วเลยเออ ผมมานั่งเรียงผมเพิ่งมานั่งเรียงใหม่เมื่อกี้นะเพราะตอนแรกเรียงจากล่างขึ้นบนนะเออเอาเอามาเป็นอย่างนี้จะน่าจะดูง่ายขึ้น เออนะอันนี้เลยแต่นั้นมันก็โผล่หัวมาแล้ว อันนี้นี่มันคือหนักสุดเลยนะเอาคุณดูแฟรง คุณดูนี่ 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 ดูความเหลี่ยม นี่ขนาดผมพับแล้วนะนี่ผมบอกเลยว่านี่ขนาด นี่ขนาดผมผมผมพับเออไอตรงนี้ลงไปแล้วนะไม่ให้มันเผยออกมาขนาดนี้นะโอ้โหแม่ง อุบาทอุบาทเล่มนี้ แล้วดูแล้วดูมันมันปกมันเป็นอย่างนี้อ่ะโอ้พอมาเรียงกันมันมันมันไม่เข้ามาเนี่ยมันเรียงแล้วแม่งโผล่มาอย่างนี้เลยอ่ะเออโผล่มาขาวขาวงี้เลยนะผมอันอื่นนี่จะมีแหว่งแต่อันนี้แม่งโผล่มาเกินโอ้ เฮ้ยให้ตายเถอะคุณพี่เอ้ยแต่ก็ ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรมั้งนะครับผมเออผมก็คงจะต้องทำใจแหละเนาะมันก็เป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างเก่าแล้วตอนที่ตอนช่วงนั้นที่ตีพิมพ์เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกนี้ก็ได้มั้งไม่รู้ดิ เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ตูนเก่าๆหลายๆเรื่องมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นเพราะร้านเขาแพ็คมาไม่ดีแต่ไม่น่าใช่นะมันเกิดจากการพับเออคือผมคาดเดาได้ว่าไอ้ตรงเล่มเนี้ยคือไอ้ปกเนี่ยมันน่าจะ ทำมาพอดี น่าจะทำมาพอดีในการพับแต่ว่าเขาอาจจะพับมาช่วยเองนะเออ เนี่ยดู นี่ขนาดผมพับเนี่ยผมพับออกมาตรงนี้แล้วนะให้มันแบบไม่ตรงนี้ไม่เพเยอะมากเกินไปอ่ะมันก็ได้ประมาณ ประมาณนี้แหละวางก็ต้องแบบกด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 ตรงนี้หน่อยอ่ะกดกดตรงนี้หน่อยอ่ะอืม เนี่ยเออเนี่ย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 ช่วยนะนี่นี่ช่วยนะไม่นั้นวางแล้วมันจะดูอุบาทอุบาทนะครับผมมันสีขาวโผล่มาแต่ไกลเลยไงเออ นะ ก็การ์ตูนเก่าหลายๆเรื่องคาดว่าคงน่าจะเป็นอย่างนี้ละมั้งนะเออก็เมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วนะว่าเออบางเล่มมันก็มีเออติดแบบเหลืองๆหน่อยนะมีติดเหลืองๆหน่อยก็มันมีเออเนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ยมันมีแบบ หลายเล่มเลยนะหลายเล่มเลยที่มันออกจะแบบออกแนวแบบมีคราบอะไรแบบนี้เหลืองๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะขอแค่แบบมันไม่เยอะแบบมันไม่เน่าจนขนาดอ่านไม่ได้ก็พอแล้วนะสำหรับผมอะเออมันไม่ได้เน่ามากอะก็ประมาณนี้นะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรเยอะแยะกับหนังสือการ์ตูนนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากอ่านโจโจ้ภาคนี้นะคือ หนึ่งเลยนะแม่งบอสไอ้เหี้ยบอสโคตรเท่นะเอนริโกพุชชี่นี่คือแบบแบบผมสะดุดตามากกับเออแบบดีไซน์บอสเนี่ยโอ้โหคือแบบบาทหลวงมึงทำไมมึงเท่ว่าบาทหลวงฮิปฮอปกูยัดแค่ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้เนี่ยมันเป็นเพื่อนสนิทกับดีโอซึ่งดีโอเนี่ยมันมองคนอื่นแบบต่ำต้อยมันตลอดเลยคุณเข้าใจไหมมันมองแบบเอ้ยมึงกระจอกว่ะเอ้ยมึงเอ้ยกระจอกว่ะแต่ที่มันเรียกว่าแบบเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบลึกลึกล้ำแน่นอนนะผมเลยอยากจะรู้ว่ามันว่าว่ามันสนใจไอ้พุชชี่เพราะอะไรนะเออแล้วอีกอย่างนึงคือตัวเอกภาคนี้เป็นผู้หญิงนะเออโจโจ้ภาคก่อนๆเนี่ยคือมันจะเป็นผู้ชายหมดเลยนะเออตะกะของผมก็คือแบบยิ่งแปลกอะผมยิ่งชอบเว้ยอะไรที่มันแบบแปลกๆไม่เหมือนภาคอื่นแบบแตกต่างเหมือนภาคอื่นเนี่ยผมโคตรสนใจเลยเออเหมือนภาคหกนี้แล้วก็ภาคแปดอีกนะเออภาคแปดเนี่ยผมก็โคตรสนใจอยากอ่านแต่ว่ารอให้มันจบก่อนนะรอให้มันจบเดี๋ยวผมจะซื้อมาทีเดียวเลยนะผมโคตรอยากอ่านเลยเออถ้าเกิดพอมันไม่จบแต่ผม กลัวติดค้างกับอาจารย์แกนะเออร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 อภาคแปดในภาคแปดผมก็อยากอ่านก็อันที่จริงมันมีเออเหตุผลอื่นที่ผมชอบภาคนี้มากกว่านี้อีกนะแต่ว่าเราไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะก็เป็นเหตุผลใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปไม่ใช่หรอกก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรายการใหม่ของเราในวันนี้นะมีปัญหาตรงไหนก็ติติงกันมาได้นะครับผมถ้าเกิดสำหรับใครชอบรายการใหม่รายการนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็รายการนี้อาจจะไม่ได้มาบ่อยๆก็จะพยายามมาให้ได้มากที่สุดนะมันก็แล้วแต่เวลาอย่างที่ผมบอกไปเวลาอ่านเวลาอ่านตั้งอะไรนู่นนั่นนี่นะครับผมพยายามจะมาให้บ่อยที่สุดนะครับก็วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ